และสายไฟเนี่ยสายไฟทำไมมันถึงเดินอย่างนี้
อ๋อทำไมต้องเดินหรือเนี่ยถ้ามันเดินสองขามันจะเหมือนคนนะ
เออ อ๋อเฮ้ยมันเจ๋งเนี่ย
เหี้ย
ทำไมทำไมกำแพงอ่ะอย่างอย่างสีเขียวอ่ะอ่ะมึงเรียกว่าสีเขียวอะไรอย่างกูเรียกเรียกสีเขียวเลยบางคนเรียกสีเขียวอ่อนเขียวเข้มเขียวอะไรทำไมถึงเรียกคนละสีวะ
respect
อ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะ
เรียกสีด้วย
เออ
อ๋อ
ป้าป้า กระเป๋าน้ำซุป
ขอต้อนรับสู่ อี พี สองของเรา รายการโชคไอตะลุมบอล
โชคไอสลามไม่มี
ทำรายการก็ถ่ายไปเรื่อยเฮ้ยพวกพวกพวกก็มาดูเอง โอ้ยมาดูความปัญญาอ่อนพวกเรา
เฮ้ยรายการนี้ไม่ต้องคิดเยอะมากนึกเคียก็ถามตอบเคียก็ตอบ
เออ
ไม่ต้องมือสลีม
เนี่ยครับอะไรเบียร์โซเอาชื่อสามคนรวมกันไงจอร์จปื้มอิดเรารวมกันเนี่ยเต้โชคไอ
อืม
โซ เจอกัน
เต้โชคไอ
โซ
มัน
มันไปทำงานได้ไงวะ
อยากคุณคอยดูแบบ
เนี่ยมึงลองคิดภาพดิถ้ามีคนว่าเอซู โชคอะ และแล้วถ้ามันมีประเภทแบบไอ้เนี่ยเหมือนเราอ่ะล้อเลียนเขาเย่เอซูเอซู เออเนี่ยจะมีไหม
อะไรสมมติเด็กเด็กน้อยเป็นรายการเด็กไงเด็กมาดูเฮ้ยเพื่อนดูเออรายการใหม่ยัง อ้าวเฟี้ยวนะเฟี้ยวกว่ารายการอื่นอีกจำง่ายด้วย
มึงคิดถึงตอนเขาประกาศรางวัลดิ
แล้วเรื่องมันไม่ใช่อะไรหกร้อยล้าน subscribe อ่ะเฮียช่องเออ
ครับ สวัสดีครับผมเอโซนะครับ
แล้วผมไอเออ
เฮ้ยเอโซไม่ได้เดี๋ยวเราเรียกสิทธิ์เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
เอาเต้โชคไอใช่ป่ะเอาเป็น ตะกะชุ
ดังกว่าเอโซอีกไอ้เหี้ย
ตะกะอี เต้โชคไอตักไงตักก็เต้อะก็กูชิก็มึงตะกะชิ
แต่ก็ชิ
อ่ะตะกะชิ
ตากาชิ
ตะกะชิ
แต่ก็ชิ
หน้าอย่างนี้
แล้วเราก็บอกว่ามันมีความหมายเวลาคนถามตะกะชิเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วว่าครอบครัวผมโอ้หน้า โอ้หน้าแปลว่าครอบครัวตะกะชิคือครอบครัว
ตากาชิแปลว่าครอบครัว
เออ
โอฮานะแปลว่าครอบครัว
นั่นครับเราเรียนแบบไงเลยเปลี่ยนก็ได้ตะกะชิย่อมาจากอะไรครับชีคือ
อ๋อ
เด็กครับ ในภาษาล้านนา ที่ของญี่ปุ่น
ในภาษาร้านในห้องกูเนี่ยแหละ
เราสามารถบัญญัติภาษาใหม่ขึ้นมาได้ไหม
ได้
ได้
มันจะมีไอเดียของเขาอยู่
เออ
แต่มึงก็อยากไปเลย
แล้วเราเปลี่ยนภาษาไทยเราไม่ใช้ภาษาไทยแล้วใช้ภาษาแบบทุแทนภาษานี่คือสาธุ
หายอ่ะ
สาธุ
ทุก
ซามารอยแปลว่า สวัสดีครับ
อ๋ออย่างสวัสดีแม่
เอาละสามร้อยแม่
<laughs> อย่างสวัสดีพ่อ
สามร้อยพอ
สวสวัสดีครู
สามร้อยครับคุณครู
สวัสดีเพื่อน
สามร้อยเพื่อน
สวัสเออสวัสดีโชค
สามร้อยคุณเยอะ
<laughs>
แล้วคำว่าเอ่อสามร้อยแปลว่าสวัสดีแล้ว คำว่าเอ่อกินข้าวเนี่ยแปลว่า
อ๋อ
สิงโกร
ซิงเกิล
สิงโกร
อ๋ออย่างกินอย่างกินข้าวกับปลา
นะโอเค
อ่าสิงโกรกับปลานะครับ
เออกินข้าวกับหมู
สิงโกรกับ หมูต๊อก
อ่ะงั้นอันนี้กินข้าวกับหมูแล้วเติมน้ำด้วยน้ำเปล่าแล้วก็เติมน้ำอีกทีนึงด้วยน้ำแข็ง
ซิงโครคำมาซิ
สั้นจังวะ
มันสั้นไงภาษานี้มันสั้นแต่คนพูดสั้นอยู่แล้ว
โอ
มันไม่จะพูดไปว่าไอ้ซิงโก้ใน
้
อ่ะอยากสวัสดีแล้วว่าไงครับสวัสดี
ภาษาอังกฤษ ฮะ
สวัสดี
สลับก็เอ๊ะ
สสมก้อยอ๋ออย่างเขาว่ากิน
อ่ะกิน
ฮะ
กิน
ไอ้เหี้ยสลับกิ้ง
<laughs> อย่างเขาว่าเอ่อนอน
นอนอ่ะไอ้นี่เป็นคนคิดคำนะ
เออ
นอนคือแบบ
เออ สวัสดีกินนอน
โซโก้สิงโคร
สวัสดีกินนอนนอนกินตื่นนอนตอนเช้า
ป้องตาย นี่คือคำที่พูดสั้นรวบไปเลยทุกคนจะเข้าใจว่าป้องตายคือแบบอ๋อโอเคนี่คือแบบจบประโยคแล้วหรือว่าจบประโยคท้ายคืออะไรในแชทเนี่ยคือจบไม่ได้เลยคือ้กดไลค์มาเฮียจะคุยต่อแล้วกดไลค์มากดไลค์กลับกลับไม่อยู่ถ้าพิมพ์ว่าป้องตายคือจบแชทสาสาเลยสาธุ
โอ อ๋อ
ลองใช้ดูอย่าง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 ลูกค้าทักมาอย่างเงี้ยอยากจบบทสนทนามีแบบป้องตาย
<laughs> เพราะเอ้ยอย่าอย่าพ่อพ่อตายไม่ไหวนะ
ป้องตายว่าจบ
เออจบเออเราคำกับลูกค้าแบบเออขอบคุณครับมึงก็พิมพ์ว่าพ่อกูตายเออ
เออ แต่ต้องรอเขาโอนก่อนนะ รอเขาโอนก่อนนี้ถึงได้
เออ
เราใช้ดู เทศไทยใครก็ได้บอกเลย ยูปรับกูขอเทศว่ะ
บังกู
แล้วว่านรกเนี่ยมีจริงไหมถ้าเราขุดลงไปเรื่อยๆเนี่ยเจอเจอเจอนรกอ่ะเราสามารถเชื่อมต่อทำการค้าขายกับนรกได้
อืม ธุรกิจเลยนะธุรกิจแบบ
ธุรกิจแบบ
ธุรกิจใต้ดิน
เออแบบใต้ดินเลยแบบใต้ดินจริงๆอ่ะขุดปุ๊บปุ๊บเจอนรกเนี้ยอ่ะท่านทำธุรกิจผมไหมแบบเนี้ย
อ๋อ
กล้วยตากเนี้ย
คน
เดี๋ยวมาขายขึ้นแตกเลย
อาชีพเสริมเนี่ยอ้าวและอ่ะอย่างวันหนึ่งเนี่ยคนเราตายไปกี่คนมึงคิดว่านรกจะรับไหวปะถ้าเกิดนรกเนี่ยเกิดการประท้วงแล้วผีให้หมดกระทืบโยมบาลมึงว่าจะเป็นยังไง
เออ ก็เดี๋ยวมาตายอ่ะดูขึ้นตาย
เออทำไมไม่คิดอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าไอ้สัตว์ไม่อยู่แล้วกระทะทองแดงคว่ำกระทะฮือลูกฮือ
อืมคิดง่ายดีนะ
คือ
ปฏิรูปปฏิรูป
ปฏิโลกในชีวิตจริงแล้วปฏิโลกในก่อนตายแล้วยอดเลยวะ
แล้วว่าสวรรค์เนี่ยมีจริงไหมทำไมคนเราตายปุ๊บไอ้เหี้ยเทวดาก็ใส่แหลมๆวะ
ใช่
ใส่เท่าไหร่นะ
แหลมๆอะ
อะไรอยู่แหลมวิดีโอคอลเหรอ
ไม่ไอ้หมวกเทวดาให้มันแหลมๆอ่ะ
ชนะชนะเออเร็วชน
เออ
อ๋อ
ไม่
ะ
รู้จะชื่อเรียกแหลม
เป็นเทวดาของไอ้คล้ายๆคนไทยอะหรือแหลมอะอ๋อ
ๆอ่าแหลมๆขึ้นมา
เออ
กูคิดว่าจะไว้ไอ้เนี่ยให้เด็กเนี่ยไหนโยนถ่วง
โอ้เออเออเออนี่เขาท่าเขาท่าเขาท่า
เขาเขาน่าจะเลี้ยงลูกไว้กูว่า
มึงว่าเทคโนโลยีนาโนเนี่ยเหมือนไอรอนแมนเนี่ยปุ๊บมันจะมันจะเป็นได้จริงไหมเป็นได้จริงไหมอีกกี่ปี
อ่ะ อีกกี่ปีเหรอ
อ่ากี่ปี
อีกประมาณเนี่ยสองสามปีอะกูว่าตายแล้วก่อนที่จะได้ดูอ่ะกูว่า
มึงว่าเนี่ยเอาเนี่ยโลกเราเนี่ยมีโอกาสโดนเอเลี่ยนแบบทานน็อตมาบุกไหมแบบดีดกูจะดีดนิ้วมึงไอ้เหี้ยอะไรเงี้ยมึงต้องหายไปพ่อมึงตายเลยหายไปซะอย่างเงี้ยมึงไม่มีโอกาสปะ
มีโอกาสไหมเหรอมันมีมันมีมันมีโอกาสแล้วเนี่ยแต่เรารอดนะเนี่ยคนเชื่อไว้เนี่ย
เออ อ๋อเฮ้ยนี่คือเรื่องจริงเหรอในหนังนี่คือเรื่องจริงเหรอโอ้โห
ใช่มันคือเรื่องมันคือเรื่องจริงเว้ยแค่เราไม่รู้เอี้ย
อ๋อตอนนี้คือเราหายไปแล้วใช่ปะ
เขา
เออเราหายได้ไง
เขาเขาสู้เขาสู้ที่ไหนเขาสู้ที่ไหน
กูซื้อที่ไหนอ่ะในเนี่ยอีก multiverse หนึ่งอะโลกของเขาอ่ะ
multiverse หนึ่ง
อ่ะสมมติว่ามึงเจอตัวเองเนี่ยอีกโลกหนึ่งมึงจะบอกอะไรเขา
เอ้ยไอ้มึงเป็นมึงเกย์ป่ะมึงเป็นเกย์ป่ะถามก่อนถามไปก่อนถามไปก่อน
แบบ
เออเหี้ยเพื่อเพื่อมันเป็นเหี้ยเกย์เหี้ยไอ้โชคไอ้โชคออกไกลกันเลยไม่ได้
เออ ผมคิดได้ไงไว้โชคไอ้โชค
ไม่อีคนถามกูว่าเหี้ยอีคนตอบนี่แหละไอ้สัส
อ่ะแล้วสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนมาท้าทายมึงเฮ้ยไอ้หนุ่มเห็นหน่วยกล้ามดีเข้าหน่วยปกป้องโลกไหม
อ่ะ เฮ้ย กูบอกว่าปกป้องตัวเองไม่รอดไอ้เหี้ย แต่กูไปปกป้องโลกไอ้เหี้ยกูยังตัวเองไม่รอดไอ้เหี้ย
อ่ะ เนี่ยมึงว่าฉันเนี่ยใช้ใช้ตะปูกี่อัน
อ่ะ
ในการเชื่อม
ใช้อะไรนะ
ตะปูตะปูกี่อันในการเชื่อม
ในการตอบเออ
อ๋อ ใช้ตะปูเกียร์ไม่ใช่ไม่ใช้เลยเพราะมันใช้น็อตไอ้สัส
เฮ้ย
เนี่ย
ดีดี
เออมึงโง่ไอ้เหี้ย
พลาสติกเนี่ยบนโลกนี้มีกี่แบบพลาสติก
ฮะ
พลาสติกมีกี่แบบ
หลายแบบ
อืม
มีเป็นล้านแต่กูจำไม่ได้สักอัน
อือฮึ
อ๋อ พูดภาษาเอเลี่ยนไหม
อะ
พูดภาษาเอเลี่ยนไหมปะ
ไม่เป็นไม่เป็น
อ้าวโรงเรียนไม่ได้สอนนะ
ไม่ได้สอบเราเขาสอบแบบมือเป็นยังไง
เขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เรียนนะมาฟังกันนะนี่คือภาษาเรียนเขียนปุ๊บเป็นหยึกๆแล้วคือพูดตามกัน กูพูดในห้องปี๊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 เก่งมากนักเรียนนะทุกคนไปแดกพวกพี่อะ
อย่าลืมดูดนิ้วนะหนูหนู
นึกว่าพี่คนนั้นที่เราเจอ ใน ในโลกนี้ว่ามีคนที่มีพลังพิเศษจริงไหม
มีไหมเหรอ
เออ
เออกูคิดว่าน่าจะมี
ทำไมเขาไม่ออกมาแสดงตัวตนวะ
นะเดี๋ยวเขาเห็นประยุทธ์ได้เดี๋ยวประยุทธ์จับเขาไปใช้ไง
โอ้ แล้วฝรั่งเขาคืออะไร
ลักษณะเนี่ยใหญ่เต้แบบนักโกเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ดูดดูดคนอะไอ้ถ้าลงตู่รู้ว่ามันจะเอาเนี่ยไปเป็นทหารเป็นอาวุธลับไง
อาวุธ
ส่วนส่วนมึงอะเป็นเด็กเอ๋อเนี่ย เป็นเด็กเอ๋อใช่ไหมมันทำให้ศัตรูงงอะเออเขาก็เก็บมือไว้ไอ้
เออ เออ ลูกกูโดนยิงตายก่อน ไม่ได้พูดกูโดนยิงตาย
เขาเรียกว่าตัวล่อ
คือไปไม่ตายเลย
ตัวล่อไงเนี่ยเหมือนแท้งเหมือนแท้ง
แทงกันนัดเดียวร่วงอ่ะ
เออ